ว่ากันไปโลกทุกวันเนี่ย ทำมาหากินว่ายากว่าเหนื่อยแล้วนะทุกคนเนาะ ยังต้องต่อสู้กับ พวกมิจฉาชีพอีกพวกเราต้องมีความระวัดระวังนู่นนี่นั่นภัยรอบตัวไปหมด ยังจะต่อสู้กับพระอาทิตย์อีกนู่น <laughs> พระอาทิตย์ก็ใช่ย่อยจะเมื่อไหร่แล้วนะทุกวันเนี่ย หลบหลีกจนแย่ เรียกว่าไหมทุกวันเนี่ยมันอยู่ยากไหมเออ นี่ครับคุณยายน่ารักใช่ไหม
มันร้อน
ไหนยังจะพระอาทิตย์อีกเนี่ยยังจะต้องกลัวมิจฉาชีพอีกนู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดเรา เอ้ยสวัสดีคุณยายกับพี่หนึ่งสวัสดีค่ะน้องหนึ่งยายไปไหนคะพี่หนึ่งอยู่ค่ะ
ค่ะ
กำลังจะพากันเข้าห้องไง โอ้ยจะเอายกดอกไม้เข้าห้องแล้ว อึบอึบอึบ อย่าไปโอนให้ช่วยเหลือตัวเองค่ะเนาะ
มาอยู่โน่นเหรอ
โอ้แต่แบบถ้าบางทีคนน่าสงสารที่นู่นนี่นั่นนะบางทีเราก็ นิดนิดหน่อยหน่อยเราก็ช่วยได้เราก็ช่วยช่วยกันไปไงทุกคนอืม ขอให้มันจริงเถอะใช่ไหมเราอะอย่างเขาเดือดร้อนจริงๆอะ อย่างพวกเราจะช่วยเหลือกันใช่ไหมอ่ะไม่ต้องมากก็คนละสิบบาทหรือยี่สิบบาทสิบคนเขาก็ได้เป็นร้อยร้อยคนเขาก็ได้เป็นพันถ้ามันได้ไปช่วยเหลือให้ชีวิตเขาดีขึ้น เขาพ้นจากความทุกข์จริงอะเราสมควรให้ไหมสิบยี่สิบอะเราเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะเราก็ให้ได้ทุกคนใช่ไหมหรือหรือคนมีมากหน่อยให้คนละร้อยเนี่ยสิบคนก็ได้พันแล้วทำให้เขาลืมตาอ้าปากได้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอะเราก็ยินดีนะฉันก็ยินดีนะถ้าเงินสิบบาทยี่สิบบาทฉันไปทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นน่ะแต่กลัวอีพวกหลอกลวงพวกนี้สิมันมันมันหากินแบบเนี้ย ใช่ไหมทุกคนว่าจริงไหมถ้าเราจะช่วยเหลือกันคนละสิบยี่สิบแล้วทำให้คุณ คนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นฉันก็ว่ามันเป็นอานิสงส์นะเหมือนกับเราทอดกฐินทอดผ้าป่าเหมือนกันเลยนะมันได้บุญเหมือนกันนะถ้าเงินสิบบาทยี่สิบ